สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมมาหาปรมาจารย์นะครับด้านกรงแล้วก็ ด้านเพนียดนะครับอ่าโดยเฉพาะเพนียดนกเขาท่านชำนาญแต่ก่อนท่านก็ทำกรงเหมือนกัน นะครับแต่ ช่วงนี้จะทำเพนียดนะครับแล้วก็ทำมาเรื่อยๆหลายท่านคงจะรู้จักก็แหละพี่น้องครับ เนาะ อ่าวันนี้ก็รู้สึกว่าแปลกตาครับนกก็หายไปหมดแล้วเหลือแต่ที่ห้อยที่แขวนนะครับกรงก็นู่นครับรวมกันอยู่นู่น นะครับอ่ามีนกเขาอยู่ตัวหนึ่งตรงนี้นะครับเอ้า ทำไมตัวเล็กจังเนาะนี่ไม่ได้กินอาหารด้วยนี่ ฮะ ไม่ได้กินข้าวหรือเปล่านี่ จากนกเขาใหญ่กลายเป็นนกเขาชวานะครับนี่ฮะ โอ้นึกว่านกไม่ได้กินข้าวนะครับผม <laughs> ตัวเล็กเนี่ยคือ เอ้ายังมีอยู่ครับฝั่งนี้ครับนก เออเนี่ยฝั่งนี้หลายตัวอยู่นะครับนึกว่าหมดนะครับโอ้ผมก็ว่านกไม่ได้กินข้าวนะครับมันเลยตัวเล็กจริงๆแล้วไม่ใช่ครับมันเป็นนกเขาชวาครับ <laughs> ไม่รู้ว่าเจ้าของนะครับอยู่หรือเปล่านะครับโอ้โหไม่ได้มานานแล้วครับพี่น้องครับ อ่าดูอาวุธ เพียบเลยครับพี่น้องครับ นะเอานี่เจ้าของเอ้าผู้ปกครองสวัสดีพ่อ
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห ไม่เห็นหน้ากันนานแล้ว
ห่วยว่ามัน
นะครับ กี่เดือนกี่ปีแล้วนี่พ่อ
ว่ามันสี่ห้าเดือนหรือตี
โอ้โหประมาณสี่ห้าเดือน นะครับนกไปไหนหมดนี่ทำไมเหลืออยู่ประมาณนับได้แล้วตอนนี้นะ
ปล่อยออกแน่
โอ้ แต่ก่อนนับนับเนี่ยโอ้โหหลงนะครับตอนนี้ไม่นั่นแล้วครับนับได้แล้วทีนี้ประมาณเหลืออยู่ประมาณห้าหกตัวครับพี่น้องครับ
หาหกตัวเหลือแต่นกตัวเท่านั้น
เออ เหลือแต่นกต่อ
อืม
ตอนนี้ได้ไปต่อไหมล่ะพ่อคน
บ่
คนไม่ได้ไปต่อ
คนบ่ได้ไปต่อ
คนไม่ได้ไปต่อนะครับโอ้โหดู ไม่ได้ไปต่อแต่ว่าเพนียดเต็มเลย อ่า กี่อันแล้วพ่อนี่
หืม
กี่อันแล้วเนี่ยเอาไปขนมาดูหน่อยสินี่ฮะขนมาขนมาขนมาชมหน่อยนะครับช่างเพนียด เออ อือหือ มีทุกรูปแบบนะครับนี่
มีมีมีผู้แนว
ครับทั้งเถ
เอา
น
ตั้งเถียน
นะครับทั้ง คอนบนมีไหมพ่อ
ค้อนบน ค้อน
คอนบน
เออ
มีคอนกลางด้วยเลยเห็น
เออค้อนกลาง
เป็นแบบเถนคอนกลางเหรอ
เออเถียนค้อนกลาง
โอ้ โอ้ดูครับพี่น้องครับ ประสบการณ์จริงๆครับดูครับอยากใหญ่เต็มเลย
<laughs>
เออ นี่
นี่ก็สองชาติมีแต่สองชาติล่ะ
อ่า อ่า ครับนี่โอ้โห นะ
เอา
ตอนนี้เพนียดพ่อกองนี่คือที่ ใช้อยู่ตอนนี้เป็นหลักเลยนะคืออาจารย์แหลม
อืม
อาจารย์แหลมนี่จะยอ เพนียดพ่อกองนะครับผมเป็นหลักเลยอาจารย์แหลมนี่มีเท่าไหร่แกเอาหมดนะครับถ้าเป็นเพนียดพ่อกองนะ นี่โอ้โห ครับ
ทีน
เสร็จหมดแล้วนะครับพี่น้องนี่เหลือแต่
กับ
เอาไปใส่นกเท่านั้นเองนะครับ <laughs> ไม่ได้มียากอะไรตรงนู้นอีกเหรอพ่อ นะ
นี่ก็ นี่ละ
ไหน
สองชั้นคือกันนั่นแหละโตไส้โตพ่อไส้
อืม ครับ อ๋อนี่พ่อกองใช้แล้ว
อืม เออ
ครับผมครับผมโอ้เบาครับไม้อะไรพ่อนี่
ไม่ซัก
ไม้สักเนาะ
อืม
โอ้เบาจริงๆครับ
อันนี้ อันนี้ไม่แก้นขามเขาจองแล้วล่ะ
โอ้ไม้แก่นขาม
นี่ก็ แก้นขาม
เออผมกำลังจะถามอยู่ครับพี่น้องครับว่า สีทำไมมันสวยจังอู้ดูดูดูเดี๋ยว ไปทีละอันก่อนนะครับตื่นตาตื่นใจครับเพนียดเยอะ ตกใจเลยนะครับอันนี้เป็นเถนเถนแบบคอนกลางใช่ไหมพ่อ
ก้อนกลาง
โอ้โห ยังไม่ได้ใช้ใช่ไหมนี่
บ่
แต่ว่าทำอะไรเสร็จหมดแล้ว
แล้วหมดแล้ว
ครับเหลือแต่ทำกระปุกถ้าอยากจะใส่กระปุกน้ำกระปุกอาหารเนาะ
เท่านั้น
ครับผมแล้วก็เอานกเข้าแล้วก็เอาไปต่อตอนนั้นเอง
ต่อซะ
ครับไม่ได้ยุ่งยากอะไร นะครับอันนี้ก็จะเป็นทรงเดิมของพ่อกองนะครับพี่น้องครับไม่มีอะไรมากมาย
มีแต่ท่งเดียวนี่
นะครับดู อ่าทรงเดียวกันนี่แหละ อ่าแต่อันนี้อู่ใหม่เอี่ยมอ่องเลยพี่น้องครับ อ่า สวยอยู่ครับสวยอยู่สำหรับใครที่ หาพะเนียดนะครับ อ่าเพราะว่าจะแรมนี่ก็ใช้เป็นประจำนะครับผมก็ใช้อยู่ครับไม่ใช่ว่าไม่ใช้นะของพ่อกองนี่นะครับ อ่า นี่อันนี้เป็นไม้สักนี่ทีเด็ดครับ แก่นมะขามครับมียกมีคนจองเลยเหรอพ่อ
จองแล้ว
อ๋อ
จังหวัดเลยนะ
ฮะ
ตำรวจเป็นเฮือนเป็นทหารพัน
เออจองแล้ว
จองแล้ว
ส่งวันไหนทีนี้เขาจองแล้ว
ว่าร้อยสิ้นเดือนแจ้กระทงที่อยู่ที่อย่างมา
อ๋อสิ้นเดือนนี้
อืม
ครับก็ใกล้แล้วครับอีกไม่กี่วัน
วันที่ยิบ
นะครับ
กลัวนี่แหละ
ดูลายครับพี่น้องครับนี่แหละแก่นมะขาม เงาแวบเลยถ้าลงลงอะไรพ่อนี่ ลง สแลกเหรอ
ลงแหลกธรรมดา
เออลง
แลกเกอร์
แลกเกอร์ครับ นี่โอ้โห
นี่ของตะบีนี่
ครับ
เพิ่นส่งไม้มาเมื่อวานนี่มาเฮ็ด
โอ้โห แต่จะมีน้ำหนักครับจะมีน้ำหนัก
อยากมีหนักเอออยากมีหนักแน่จักหน่อย
แต่ว่ามันทนครับเนาะพ่อกองเนาะเหนียว
เออ เหนียวขนาด
นะครับแก่นไม้ขามนี่ นะอันนี้ใช้ประจำ
ตัวนี้ใช่
อ่า
ใช่อยู่
ใช้แล้ว
เออ
นี่ เออพ่อกระปุกนี่คือกระปุกอะไรนี่ผมสงสัยเหลือเกินนี่
ปุกไอ้แป้งแบบแป้งเขาไอ้ ท่าน้ำผ่าแบบเฮ็ดเสื้อผ้าเฮ็ดหยังนะเสื้อเสื้อเสื้อ
อืม ยังมีอยู่นะตอนนี้
มีมี
ครับแต่ว่าจะต้องไป หา
ซื้อเอา
โอ
ซื้อเอาถึง้แป้งแล้วเทแป้งทิ่ม
<laughs> ไม่ได้ใช้แป้ง
เออบ่บ่เอา
เออ
บ่เอาแป้ง
ทำไมไม่ซื้อมาตุนไว้ไว้ขายสงกรานต์
มันเป็นแป้งอันเหนียวเหนียวแหมแป้งเหนียวเหนียวที่เขาติดผ้าแบบเฮ็ดเสื้อเสือเสื้อหยัง
ฮะ อ๋อ ครับให้มันแข็งใช่ไหมอ๋อเขาเรียกว่าลงกาว
ให้มันแข็ง เออกาวกาว
กาวกาวกาวเสื้อ
เออกาว
จะติดกับพวกพวกเสื้อผ้าไหมไทยนะใช่ไหมพ่อกองใช่
เออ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 แม่นแม่น
ไม่ให้มันยุบไม่ให้มันให้ให้มันแข็งให้มันได้ทรง
อืม อืมมันแข็ง
อ๋อครับมันกระปุกเท่าไหร่พ่อเนี่ย
เอาไปจักกี่บาทเดี๋ยวละตะเกียงซื้อยกกล่อง
เออ
บ่บ่แพงนี่ครูอืม
เออ
ก็สั่งก็ไปถามน้ำร้านตัดเสื้อผ้า
อันนี้ อ๋อมีโอ้ถ้าอยากได้กระบุงนี่คือไปหาที่ร้านตัดเสื้อ
กองอากยาก เออ
เขาจะมีโดยเฉพาะเสื้อที่เป็นเสื้อผ้าไหมอย่างเงี้ยเนาะ
มี เออผ้าไหมผ้าหยังก็มีเออ
ผ้าผ้าสูทสูทสูทคงไม่ใช้แต่ส่วนมากจะเป็นผ้าไหม
อืม
นะครับเพราะว่าแต่ก่อนนี้เออใช้นี่ก็คือมันจะพอดี
ว่าแตร้านตัดขายตัดเสื้อผ้านี่ไปโลด
ครับ อื มครับ
ได้โลด
อันนี้เป็นไม้
ซัก
ไม้สักนะครับเบาจริงๆครับพี่น้องครับนี่ สวยนะครับสวยงามสวยงาม ส่วนมากเมตรเท่าไหร่นะพ่อทำตอนนี้เลยเป็นหลักเลยเมตรเท่าไหร่เมตร
เม็ดเจ็ด
เมตรเจ็ดเหรอ
อืมเม็ดเจ็ดอัน อันนี้เม็ดเก้า
อืม
นี่เม็ดเก้า
เมตรสิบยาวไปเหรอหรือว่ายังไง
มันยาว
มันขึ้นยาก
คนเออคนคนบ่อยากได้ว่ามันขึ้นยาก
อืมครับมันยาวจริงๆครับเมตรสิบสำหรับ คนที่ขึ้น
เม็ดเจ็ดนี่พอดีพอดี
ครับขึ้นพะเนียดแบบไม่ค่อยคล่องแต่คนที่คล่องแล้วก็คือเมตรสิบจะพอดีอย่างเช่นผมนี่ผมชอบเมตรสิบ
อืม สบายเออ สบาย
นะครับผมชอบเมตรสิบนะ
คันคันผู้เจงแล้ว
ครับอ่าคนที่แบบ รู้จักวิธีวางวิธีใส่ครับมันก็จะง่ายครับ โอ้โห เป็นทีเด็ดเลยนะครับไม้แก่นขามนะครับตรงนี้เนาะ
อืม
ก็ยังมีไม้เรื่อยๆนะพ่อเนาะตอนนี้ไม้สัก
มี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 อยู่
ครับ
นี่ไม่ยุ่ง
อันนู้นคืออะไรทำไมยาวๆอันนั้นนะเมตรเท่าไหร่นะ
มันบ่ทันแล้ว
โอ
เม็ด้เม็ดเจ็ดนั่นล่ะ
อ๋อเมตรเจ็ดเหรอพ่อ
เออ
อ๋อมีมีมีพระเนตรชวาด้วย ใช่ไหมหรือเขาใหญ่
เขาใหญ่
เลอ มันแปลกตาดีมันสั้นนะครับพี่น้องครับ
เอามันยังไปฆ่าจังไดอัน
อ่าเป็นตบรุ่นเก่าเลยนะครับพ่อกองเนาะ
เออ
โอ้โห
เอามันฆ่าหยัง
ติดอะไรพ่อเหยียบแล้วเหรอ
เออ
<laughs> ครับอันนี้เป็นตบกาบ
คนก็
นะครับ
สั่งอยู่ได้อันนี้
อ่า เอาสั้นๆเอาสั้นๆเองนะครับนี่
นี่แหละสูตรโบราณสูตรสูตรโบราณโดยตรงเลยนี่
ฮะ กี่เซนนี่
อืม จาก เอาแต่ทั้งหน้ามัน
ยังไง ศอกกำมา
สอกกำมา
อีกแล้วครับสูตรของพ่อกองสอดศอกกำมา
อืม เออสอกกำ
อืม
หลังมันก็ยี่สิบเส้น
ครับ
มันก็จะเป็นห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบนี่ละ
อืม โอ้โห แบบนี้ไปไหนก็ได้ครับนี่ขึ้นตรงไหนก็ได้นี่ต้นไม้หน้าหนานี่
เอ้ยจับบี้ขึ้นรถ
สบายใจเลยนี่ครับ
นี่ตัวนี้ก็บ่ทันแล้ว
สอดเข้าไป
ทันแล้ว
โอ้โหอุ้ยเดี๋ยวมันก็จะเสร็จแล้วนี่พ่อเนาะ
เออ
เหลือใส่ตะข่ายใช่ไหมพ่อใส่คันใส่คันตบ
เออก็ เออ
จบแล้ว
จบละ
ครับนี่จะเสร็จแล้วโอ้โหสวยครับอันนี้ อ่าเออ เยอะครับไม่ได้มาหาแกนานแล้วครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ได้โอกาสมาบ้านพอดีก็เลยมาแวะซะหน่อย
ยังบ่นกอยู่บ้าน
นะครับ อ่าก็ยังพอมีอยู่ครับพ่อนะครับอ๋ออันนี้จะเป็นของทีมงานนะครับ เป็นแก่นมะขามเนาะ
เจ้นบักขาม
ครับผมอ่ะวันนี้ก็ถือว่า มาเยี่ยมเซียนเพนียดนะครับ เห็นฝนตกบ่อยๆนึกว่าน้ำท่วมบ้านแล้วยังไม่ท่วมนะพ่อเนาะ
อืม
<laughs>
รูปรอรูปรอบางนึงหันก็เกือบเด้
เออใช่ไหมพ่ออยู่ติดน้ำพองด้วยนะครับพี่น้องครับ
เออ เออ
ตรงนี้นะครับอ่ะสำหรับท่านใดสนใจนะครับ อยากจะได้เพนียดตอนนี้นะครับที่ สามารถที่จะ รับแบบเร็วๆเลยนะครับ ก็จะมีนะครับ
มีพร้อมทรงอยู่ช่วงนี้
อันนี้ครับนี่นี่ครับ อันนี้ไม้สักเมตรเท่าไหร่พ่อเมตรเจ็ดเหรอ
เม็ดเจ็ด
ครับเมตรเจ็ดพอดีครับสำหรับคนที่หัดเล่นนกไม้นะครับ เอาไปฝึกเอาไป หัดตัวเองด้วย หัดนกด้วย นะครับ แล้วก็ถ้าสั้นจริง ๆ ครับนี่ของแท้นะครับ จริง ๆ เลยนะครับนี่นะ ประมาณไม่ถึงเมตรนะครับ แน่นอนละประมาณ เจ็ดสิบหรือเปล่าพ่อ เอาลองวัดเลย นะ ถึงหรือเปล่าเจ็ดสิบนี่
เจ็ดสิบพอดี
โอ้โหมันแม่นอย่างเงี้ยครับแต่ซื้อหวยพลาดทุกทีนะครับ <laughs> ไม่ถูกทุกที นะครับ แล้วก็ อันนี้กำลังจะเสร็จแล้วครับพี่น้องครับ วันเดียวเสร็จนี่ถ้าทำมาถึงขนาดนี้แล้ว
เสร็จเออ เสร็จมือเดียวเสร็จ
ครับอ่าสั่งได้เลยครับ นี่สีเหลืองนะครับ ไม้สักสีเหลืองยังไม่ขึ้นอ่าคันตบนะครับ คันตบ
อ่า
แล้วก็ถ้าใครชอบแบบแปลกๆนะครับอ่าเป็นคันเอ้ยไม่ใช่เป็นตบกลับ
ตบกลับ
นะครับ เป็นตบกลับอ่านี่ นะครับ แบบนี้นะครับ เปี๊ยะอย่างนี้นะครับ ผมนกกระปูดเหยียบก่อนนะครับ <laughs> อ่าอันนี้ของผู้กองใช้อยู่นะครับ แต่ถ้าสนใจก็
ได้
แบ่งได้เหมือนกันอันนี้พร้อมใช้นะครับดูครับ ใส่หัวน็อตไว้แล้วเรียบร้อยมีกระปุกอาหารแล้วเรียบร้อย option เพียบครับนะอันนี้ก็เมตรเท่าไหร่นะพ่อ
เม็ดเจ็ดอ่าเม็ดเจ็ด
เมตรเจ็ด โอ้แสดงว่ามีแต่เมตรเจ็ดเป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็ เถนคอนกลางครับพี่น้องครับ นี่นะครับ สุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับ ผมเนาะ นี่แหละใครสนใจ นะครับ ติดต่อที่ไหนนะพ่อ เบอร์อะไรนะครับ เบอร์เบอร์โทร
เบอร์โทรศูนย์ศูนย์หกห้า
เหรอ
สามศูนย์หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ด
เออ ครับผมถูกแน่เนาะ
แค่
ไม่ใช่ว่าใช้บริการอะไรไม่ทราบนะพ่อ <laughs> ไม่ใช่ว่าหนึ่งหกเก้านะเออมารับหน่อยนะครับ เป็นลมเป็นบินเวียนศีรษะไม่ใช่เนาะ <laughs> เออครับผมเอ้าโอเคครับ เรามาเห็นหน้ากันก็โอเคแล้วครับได้มาอย่างน้อยก็ต้องมาแวะนิดนึงมันก็จะมันก็จะโอเคแล้วครับอู้ตัวไหนเรียกพ่อ
เออ
เสียงตัวไหนเรียกเมื่อกี้นี่ โอ้
นี่ตัวอยู่ทั้งหัวเนี่ย
โอ้นกมาจากไหนนี่
นกพันธบาลพูนนกน้อยขอนกน้อยเขามาเลี้ยง
อ๋อนกเด็กที่นกที่นั่น
เออหน้าด่างน่ะนะ หน้าด่างตาคนละสีตาหนึ่งดี
อ๋อ โอ้
แดงตาหนึ่งดำ
ครับ เหรอใส่ใส่เลนตาให้ใหม่เดี๋ยวว่า <laughs> ครับผม
เห็นมันแปลกๆก็เลยเอาเออเอามา
เออแปลกๆก็เลยเอามาเฉยๆนะครับผมอ่าโอเคครับเดี๋ยวยังไงผมจะขึ้นเบอร์โทรพ่อกองไว้ให้นะครับสนใจด่วนๆใครกำลังหาพะเนียดนะครับนอกจากไอ้ พะเนียดอาจจะถ้าของท่านอาจจะพังเนาะพ่อกองเนาะเพราะว่านกไม่นกนกเอาไปต่อนะไม่ขันก็เลยจับฟาดใส่กับต้นไม้หรือกิ่งไม้ครับก็ต้องหาใหม่ก็ต้องติดต่อพ่อกองนะครับผมเออไม่ว่ากันตรงนั้นเนาะเออเอาไปฝึกแล้วนกไม่ขันก็โมโหไงครับก็เลยจับพะเนียดนะครับโยนใส่ก้อนหินเหมือนพ่อบัตรนะนะครับผม
เออ ลง
เอาละ
ลงทางด่วน
ครับผมเอาละพี่น้องครับก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องอีกเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่นะครับก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมนะครับกับพ่อกองวันนี้สนใจติดต่อมาเลยด่วนๆนะครับ พร้อมส่ง ขับไปก่อนครับพ่อกองครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ